ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโอ้ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยเบียร์อุบลครับ เฮ้ย อยู่กับ สินเจริญการช่างครับ สองพัน เท่าไหร่เนี่ย สินเจริญการช่างครับโอ้โห เปิด หน้างานใหม่สองพันสิบแปดครับคันนี้ โอ้โห ยางสุดเลยครับ โอ้หอยค่อนข้างใหญ่ครับ สินเจริญครับคันนี้น่าจะอุ้มอยู่ที่สองตันกว่าได้ครับ โอ้ เปิดหน้างานใหม่ครับ เปิดคลองแรกแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอก่อน โอ้มาแล้วครับ สินเจริญการช่างครับ สองพันสิบแปดคันนี้ อุ้มที่อยู่ที่ประมาณสองตันสี่ สองตันห้าครับ โอ้วันนี้ลงข้าวยืนครับ ถือว่าสุดเลยทีเดียวครับ กับปากเกี่ยวประมาณสามเมตรสามสิบครับ ตัวเดินสิบสองครับสิบสองยี่สิบสาม เจโอแปดสี่ สองหกศูนย์ครับคันนี้ โอ้โห อีกหนึ่งค่ายดังครับ สินเจริญ โอ้ ก็เกี่ยวข้องดีครับ อ่า สินเจริญการช่างครับ สองพันสิบแปด โอ้ใหญ่เลยทีเดียวครับคันนี้น่าจะอุ้มประมาณสองตันสี่ สองตันห้านะครับ ลุยน้ำนิดหนึ่งครับ โอ้โห ตัวนี้สองพันสิบแปดมาถึงทุกวันนี้ก็ยี่สิบเอ็ด รถสามปีแล้ว โอ้โห เกี่ยวดีของเขาครับ สินเจริญ สินกับสิทธิ์นี่ ไปขายพี่น้องกันเนาะ <laughs> เจอสินเจริญครับวันนี้ เอา มันกันหน่อย นะไปได้ละ <laughs> อยู่ในช่วงเก็บข้างครับรอบแรกนะครับ อืม ด้านในแล้วครับ เดี๋ยวต้อง รอเขากลับมาก่อนครับ รอก่อนรอก่อน โอ้กลับมาแล้วครับ อยู่นี่น่าจะเกี่ยวอะไรแล้วไม่ค่อยแพงครับน่าจะประมาณหกร้อยครับเดี๋ยวดิ สองพันสิบแปดครับ เกี่ยวคล่องดีครับคันนี้ อีกหนึ่งค่ายดัง โอ้ สินเจริญการช่างครับ เอ้า เดี๋ยวพาชมการเกี่ยวของเขาครับ โอ้ ว่าเกี่ยวเร็วดีครับเกี่ยวเร็วดี ไปเรื่อยๆเลย ขวาก็เร็วแรงครับ ไงง่องพี่น้อง ไงง่องครับ โอ้โห ดูครับเดินตามตูดแล้วนี่ เดินคล่องมากครับถ้าเจอข้าวยืน สิน โอ้โห ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ เจอบองมีน้ำแน่บองมีน้ำแน่พี่น้อง เอาเบิ้ง โอ้ โอ้โห สินเจริญครับ นานๆจะเจอทีครับค่ายนี้ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ เหนื่อยเหมือนกันครับ <laughs> เดินตามมันลุยน้ำครับ โอ้โห ก็ไปเรื่อยๆเหมือนกันครับ เดินดีเดินเร็วนะครับ เดี๋ยวซูมไปให้ดู แป๊บเดียวครับถ้าข้าวยืนเขาเกี่ยว ถ้าเจอข้าวล้มนี่มีมันแน่นอนครับ ไปเบิ่มๆเลยครับพี่น้องโอ้ยไปเร็วครับ สินเจริญการช่างนะครับ สองพันสิบแปด ปีนี้ก็สองพัน ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ฤดูการเกี่ยวข้าวนี่แป๊บเดียวครับ ใช้เวลาไม่นานประมาณเดือนนะครับ ประมาณเดือนนิดๆครับเดือนกับอีกสิบวันครับ อื้อหือ มาแล้วครับ จะพาพากลางเลยบอกพี่น้องโอ้ จะแบ่งครึ่งไหม น่าจะไม่แบ่งแล้วครับนี่ ดันมาลูกพี่ อืม ถือว่าเกี่ยวเร็วเกี่ยวดีครับ ค่ายนี้ก็ค่ายดังเหมือนกันครับค่ายศิลป์นี่ ศิลป์หรือสิทธิ์นี่ ศิลป์เออ ถ้าสิทธิ์นี่จะอีกแบบหนึ่งคล้ายๆกันนี่แหละครับ นี่ครับเกี่ยวข้าวยืนนี่ยังสบายมากครับ อืม ไป โอ้โหเจอข้าวลมไม่มีปัญหาครับ มาครับ โอ้เกี่ยวดีครับเกี่ยวดี เจอข้าวล้มหน่อยครับจุดนี้ สุดยอดครับเกี่ยวโอเคเลยนะ ไม่ธรรมดาครับ โอ้ไปแล้ว ทันไหมทีนี้ <laughs> ไม่ทันเลยผมเนี่ย โอ้โห ไม่มีการสั่นนี่วิ่งแล้วนะ อันนี้การสั่นแต่อยู่ในโทรศัพท์ครับ โอ้ การเกี่ยวของเขาครับ ไม่มีตัดคอรวง เกี่ยวสุดดีครับเกี่ยวสุดดี ฟางตกกลางร่องสวยเลย โอ้โหน้ำก็ยังเยอะอยู่นะ ดูครับ ฟาง ตกตรงกลางสวยเลยครับ อืม ไปเรื่อยๆครับเจอข้าวยืน ข้าวสวยเลยทีเดียวครับอยู่นี่ รวงเหลืองแต่ราคาไม่ค่อยสวยตามข้าวครับ <laughs> โอ้ พี่น้อง ราคาเกี่ยวกระถือเอ้ยราคาเกี่ยวแพงน้ำมันก็แพงพี่น้อง จักสิวางเลย เบิดคำบรรยายครับ <laughs> เป็นนาสามเหลี่ยมครับจุดนี้ หืม ไปเบิ่มๆเลยครับเร็วครับพี่น้องโอ้โหแจ๋วของเราอยู่ เอา สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับการติดตามรับชมของคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายสวัสดีครับ